สวัสดีไอ้พวกหัวโปกชั้นเจ๊โฉมโคมเขียวพร้อมจะปั่นกันหรือยัง
บ่เล่นมื้อนี้มื้อหน้าก็สิเล่นคือเก่า คนแบบข่อยสิเซาเล่นเกมได้เลยสำบายดีบ่อาย วันนี้นะคะเจ๊โฉมคมเขียวและบักนัสแอร์ไลน์นะก็พาทุกคนมาฟาดแข้งทองศึกดวลแบบว่าชิงแชมป์เขาเรียกว่าอะไรวะแชมเปี้ยนชิพลีกเอเชียไปเลย <laughs> ทำไมเอาแค่เอเชียทำไมไม่ไปบอลโลกเพราะว่าบอลไทยจะไปมวยโลกจ้า นี่เลยนะคะก็เลย bet 100เดียวแบบว่าหมุนไปเลยหมุนไปเลยนะยาวๆ50รอบไปเลยนะคะดูดีว่าแบบว่ามันจะได้อะไรเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนเป็นกำไรให้เจมาไหมนะเพราะว่า bet 100เดียวเนี่ยเราก็ทำให้ดูก็เผื่อคนทุนน้อยเนาะแล้วก็แบบทุนปานกลางแล้วก็ทุนมาก <laughs> พูดอะไรเยอะแยะก็หมายถึงว่ามันเป็น bet กลางๆนะคะนี่เลยเข้าหมุนฟรีนะทุกคนเข้าหมุนฟรีนะคะหมุนไปได้ไม่กี่รอบเองนะใช่ไหมรอบหมุนยังเหลือเยอะอยู่เลยแล้วก็เข้าหมุนฟรีแล้วเร็วเหมือนกันนะทุกคนอ่ะเมื่อกี้ได้อะไรธงเหรอได้จุดโทษเหรอฉันก็ไม่ดูบอลน่ะเนาะตามภาษาบอกว่าชะนีสวยๆแบบฉันก็คือจะดูบอลไม่เป็นหรอกเธอ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาเรียกภาษาบอลอะไรกันบ้างเนี่ยอ่ะรอบหมุนเหลืออยู่9รอบนะคะยังไงยังไงคูณ6นะคะอู้ มาเหรอ ฉันก็ไม่ค่อยรู้จักนักบอลอะไรเท่าไหร่หรอกนะเธอ นะคะมาดูซิว่าศึกดวลแข้งทองครั้งนี้เนี่ยอีเจโฉมจะได้ฟาดกับไม่ใช่จะโดนฟาดนะฉันจะกลัวโดนแข้งฟาดมากกว่านะไม่ได้จะฟาดเขานะคะ ตายแล้วตายละนางพวกนักบอลนี่ยิ่งแบบว่า วิ่งไวๆแข้งหนักอะไรอยู่นะ เจก็กลัวเหมือนกันนะเธอคูณ12นะคะรอบหมุนของเราเหลืออยู่4รอบนะทุกคนเอาละ เอาละรอบหมุนเริ่มแบบว่าจะหมดลงเข้าไปทุกทีนะ นี่เจ bet กลางๆแบบให้ทุกคนเผื่อตามมาเล่นได้เนาะสมมติใครทุนน้อยกว่านี้ก็ bet 100อาจจะแบบ10รอบอะไรอย่างนี้ไหมหรืออาจจะลด bet นิดนึงอุ้ยนี่บวกมาเยอะนะนี่บวกมาเยอะอยู่นะเธอ มาละมาละอุ้ย combo โหดอยู่เด้อ combo โหดอยู่เด้อเกมฟุตบอลนี่เด้อ โอ้ยเข้ารางวัลก้อนโตนะคะทะลุ 3,000 ไปแล้วจ้าเพื่อนสาวจ้า ทะลุ 4,000 ไปแล้วจ้าโอ้โห mega แล้ว mega แล้วนะคะจุดนี้ไปซุปเปอร์แล้วทุกคนโอ้ยอีหลีเด้ อีหลี อีหลีเด้ทะลุ 6,000 ไปละทะลุ 6,000 ไปแล้วทุกคนโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเกมนี้ไม่ธรรมดาว่ะ เกมนี้ไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยศึกดวลแข้งทองนะคะบวกมา 14,000 จ้า super mega ของเรานะคะโอ้โหแชมเปี้ยนชิพรอบนี้นี่เจว่าเจได้แน่ๆเลยนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ย เปย์หนักเหมือนกันนะทุกคนคูณ18นะอุ๊ยโอ้โหรอบสุดท้ายละรอบหมุนสุดท้ายละยังไงรางวัลรวมของเรานะคะบอลไทยจะไปมวยโลกได้ไหมบวกมา 16,000 จ้าโอ้โห สุดยอดนะ สุดยอดนะคะเธอเอาละ เอาละเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้มันได้ว่ะมันมาว่ะ นะใครแบบไม่เคยเล่นเกมนี้นะก็ตามเจมาได้นะทุกคนเพราะว่าเจก็เล่นให้ดูแล้วเนอะว่าแบบเบ็ด100แล้วถ้าแบบว่า ปั่นไปแบบยาวๆเลยอะ ปั่นยาวตลอดสายเลยจะเป็นยังไงนะคะโอ้มันบวกมาเรื่อยๆอยู่นะทุกคนเอาดีเอาดี นี่เลยนะคะบวกมาอีกบวกมาอีก คูณ2นี่เจลองเป็นแอนนี่ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไร NPC ฝึกหัดเหรอ ขอบคุณสำหรับ10ขอบคุณสำหรับ10 <laughs> เธอเจ๊พอจะได้อยู่มะ ยังไงดีอะขอบคุณสำหรับนกหวีดปิ๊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 ดอย่างนี้ได้มะเฮ้ยเจก็ว่าเจได้อยู่นะ นะมารอบหมุนของเราตอนนี้นะคะเหลืออยู่12รอบแล้วทุกคน เฮ้ยมันก็ไม่แย่นะถ้าเกิดแบบใครทุนน้อยๆอะก็อาจจะแบบ bet ลด bet ลงเนาะเหลือ10 20 30อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเอาเป็นว่า รอบนี้เนี่ยก็กำไรเหนาะๆเน้นๆนะใครอยากตามมาเล่นเจก็ปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะกดลิงก์ตามมาได้เลยแล้วก็นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ Channel บักนัดแอร์ไลน์ด้วยนะคะวันนี้เจขอไปเป่าปี่ไปเป่านกหวีดของกรรมการก่อนแล้วนะคะปิ๊ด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 